สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็วันนี้เราอยู่กันกับช่วงวันที่นะคะ random ดวงความรักของชาวธาตุน้ำวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ มนต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ สามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะคะ มาเริ่มกันเลย ไพ่ขึ้น แปด ไม้เท้านะคะ แปด ดาบ แปด ไม้เท้า แล้ว แปด ดาบอีกนะ The World แล้วก็ Adalita of Water นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุน้ำอ่ะ คุณเองอ่ะรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายนะ กับชีวิตในหลายๆด้านเลยนะคะ เป็นเป้าหมายใหญ่ในชีวิตด้วย การเงิน การงาน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ คุณแพลนเป้าหมายอะไรไว้แบบว่าค่อนข้างที่จะชัดในช่วงเวลานี้ แล้วก็คือมีเป้าหมายแล้วก็อยากที่จะ success กับผลลัพธ์ หรือว่ามีผลสำเร็จในแบบที่ตั้งใจด้วยนะคะ บางคนในช่วงเวลานี้อาจจะ success ไปกับบางเรื่องแล้ว แล้วบางเรื่องอาจจะยังมีข้อจำกัดหรือว่ามีเงื่อนไขที่ต้องทำอยู่ คือเรารู้สึกว่ามันจะมีเงื่อนไขขึ้นมา มีพลังงานแปดดาบ มันเหมือนกับการที่มีข้อจำกัดอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ คือเรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีกำแพงทางความรู้สึกก็ได้นะ ชาวธาตุน้ำเป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามที่จะปลดล็อกตัวเองในหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็มนรู้สึกว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันเหมือนกับคุณกำลังจะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับข่าวสารที่คุณรอคอยอยู่นะคะ ช่วงเวลานี้ แล้วก็เหมือนกับเร็วๆนี้ค่ะ คุณลองสังเกตดูนะ จะมีข้อความนะคะ หรือว่ามีการติดต่อสื่อสารอะไรบางอย่างที่ส่งตรงมาถึงตัวชาวธาตุน้ำเองนะคะ เป็นประมาณนี้เลย ก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาถ้าคุณวางกำแพงทางความรู้สึกลงบ้างนะคะ ก็มีโอกาสของการที่จะได้เริ่มต้นในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่ดีๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ คือมันมีความรู้สึกว่าคุณมีโอกาสในการที่ได้เรียนรู้ หรือได้เปิดใจในการเริ่มต้นเรียนรู้ความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เขาจะเข้ามานะคะ มนว่าช่วงเวลานี้ชาวธาตุน้ำคุณไม่ได้เงียบเหงาขนาดนั้นนะ คือรู้สึกว่าก็จะมีคนส่งข้อความ มีคนที่อยากจะพูด อยากจะคุยกับคุณ หรือว่าถ้าคุณรอคอยข่าวดีในเรื่องราวของความสำเร็จ การงาน หรือว่าคนที่คุณรอคอยการติดต่อสื่อสาร มนว่าก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการติดต่อหรือได้รับข้อความอะไรตรงนั้นนะคะ เป็นพลังงานที่คุณปิดกั้นก็จริง คุณมีเกณฑ์มีกำแพงก็จริง แต่มนว่ามันยังมีพลังงานอิสระซ่อนอยู่ในตรงนี้นะคะ ก็คือแนวทางการใช้ชีวิตของคุณจริงๆอะมนว่าคุณอยากเป็นอิสระในการที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากจะเป็น มีอิสระในการที่จะเลือก แล้วก็มีอิสระกับเป้าหมายความสำเร็จนะคะ บางคนอยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปต่างประเทศหรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำ ถ้าในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง มนขอดูหน่อยพลังงานของคุณในช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ไพ่ขึ้นสี่ถ้วย เหมือนไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากป่ะ เราก็รู้สึกว่าไพ่ขึ้น The Tower หนึ่งไม้เท้า มนว่าหลักๆใจความของคุณนะคะ ถ้าในเรื่องราวของความรักเนี่ย ถ้ามีเราก็ต้องตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความมั่นคงนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของการที่จะพัฒนาหรือมีแนวทางในการที่จะไปข้างหน้ากันได้จริง จริงจัง มั่นใจ มั่นคงนะคะ ต่อยอดไปถึงพลังงานการ celebrate การแต่งงาน การมั่นหมายอะไรต่างๆ คือมันเป็นทิศทางที่มันโอเคและดีต่อใจประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยมนมองว่ามันเป็นโอกาสแล้วก็เป็นเรื่องราวของ passion มุมมองความรู้สึกนะคะ คนที่จะเข้ามาหรือว่าคนที่เขาจะเข้ามาต่อยอดไปด้วยกันกับคุณได้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยมนว่าจะต้องเป็นพลังงานที่แบบมี passion มีแรงบันดาลใจ คือมองว่าเป็นแนวโน้มไปทางคนใหม่นะ ในช่วงกรกฎาคมนี้น่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วตัวคุณรู้สึกได้ว่ามันมีพลังงานมี passion อะไรที่จะสามารถทำให้เราขับเคลื่อนไปกับความสัมพันธ์ได้ประมาณนี้ค่ะ คุณถึงจะเปิดใจในการที่จะเรียนรู้หรือว่าในการที่จะเลือกคัดสรรใครเข้ามาในชีวิตอะนะ ทีนี้พลังงานที่ขึ้นมามนมองว่ามีโอกาสในเรื่องราวของการที่คุณอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากขนาดนั้น เออ ในช่วงเวลานี้อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องความรักแบบ โอ้โฮ มาเป็น number one นะคะ เพราะพลังงานขึ้นสี่ถ้วยเนาะ ก็มองว่าอยู่ในจุดในช่วงเวลาที่ตัวคุณเองอะอาจจะโฟกัสกับในเรื่องอื่นๆมากกว่า หรือว่า ช้อยส์ตัวเลือกที่เข้ามาก็อาจจะมีทั้งที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจคุณ มันเหมือนพลังงานคุณไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องรักเป็นเรื่องหลักมากกว่านะคะ แล้วก็มนมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัว หรือมาในเวในแบบที่คุณ ไม่ได้คาดคิดไปก่อน เออ ประมาณนี้นะคะ ไพ่ขึ้นพลังงานมันเหมือนกับว่ามีเรื่องอะไรที่มันปุบปับฉับพลันกระทันด่วน อาทันด่วน หรือว่ามีอะไรที่มันแบบว่ารวดเร็วกว่าที่คุณคิด หรือบางเรื่องมันเหนือความคาดหมายของคุณไปก็ได้ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ในช่วงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ดูแล้วว่า เอ้ย มีเรื่องราวอะไรจ๊ะที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า พลังงานเนาะ ในรูปแบบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานในรูปแบบแล้วก็เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูซิกรกฎาคมนี้จะมีอะไรดวงความรักของชาวธาตุน้ำคะ ไพ่ขึ้นพลังงาน เจ็ดดาบ The Strength นะคะ Knight of Wands สิบไม้เท้านะคะ แล้วก็มีไพ่สองไม้เท้าค่ะ มีคนบางคนจะได้เจอได้เจอกับคนที่เรามี passion มีแรงบันดาลใจร่วมกัน หรือว่ามีการ plan เป้าหมายอนาคตไปในทิศทางเดียวกันได้ มองว่าเป็นมุมมองที่จะต่อยอดให้คุณรู้สึกว่า เออ อยากจะพยายาม อยากจะขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ขึ้นมา หรือว่ามีคนบางคนค่ะที่เข้ามาแล้ว มนมองว่าในช่วงกรกฎาคมนี้จะมีการมาขับเคลื่อนในความสัมพันธ์ ให้ความสัมพันธ์มันไปในเวในทิศทางที่แบบว่าควรจะเป็นหรือแบบในแบบที่คุณตั้งใจ คุณแบบในแบบที่คุณแพลนไว้นะคะ พลังงานในช่วงเวลานี้มันเหมือนมีการ manage จัดการแก้ไขสถานการณ์นะคะ สมมติว่าถ้ามีสถานการณ์อะไรที่ต้องรับผิดชอบ หรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่ต้อง manage เยอะแยะมากมายเลย ก็มองว่าในช่วงเวลานี้คุณจะเอาอยู่ คุณจะ control ได้นะคะ เป็นอะไรที่มองว่าทิศทางโอเค ถ้าเจอ choice หรือตัวเลือกที่คุณรู้สึกว่าอยากไปต่อ แต่มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรมากมายเลยในเวลานี้ อาจจะมีความเครียดมีความกดดัน แต่มนมองว่าคุณผ่านไปได้ เป็นสภาวะการที่คุณดึงความสามารถดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ในการที่จะ control ความสัมพันธ์นี้ให้มันไปควบคู่กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบในชีวิตคุณได้ ได้ดีอะ เออ ต้องบอกแบบนี้ก็เหนื่อย แต่ก็รู้สึกว่าทำได้นะคะ ทีนี้เนี่ยไพ่ขึ้นพลังงาน Seven of Swords มันเหมือนกับการที่เราอาจจะมีความระแวดระวังนะคะ ไม่ได้แบบไว้วางใจใครในการที่แบบมีคนเข้ามาจะทำความรู้จัก จะ learning จะเรียนรู้กัน คือเราไม่ได้ให้ใจไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น ไพ่ขึ้นพลังงานประมาณนี้มาอะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรอีก ก็คือมีความรู้สึกว่าในช่วงกรกฎาคมเนี่ย อาจจะได้เจอได้เจอกับคนที่รู้สึกว่ามี passion มีเป้าหมาย หรือมีมุมมองในเรื่องของความรักที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็ มนมองว่าคุณ คุณอยากที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาคนนี้นะคะ ในการที่จะได้ขับเคลื่อนหรือพาความสัมพันธ์นี้เนี่ยไปข้างหน้าได้นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไร แต่คุณก็ยังมีความแบบว่าเรียนรู้แบบระแวดระวังอะนะ ระมัดระวังตัวเองพอสมควรเลย ขอขอดูหน่อยพลังงานเพิ่มเติมดวงความรักกรกฎาคมนี้ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิก อุ้ย ไพ่ขึ้นพลังงาน The Lover นะคะ มีพลังงานเก้าไม้เท้า สิบดาบ หนึ่งไม้เท้านะคะ และก็เป็นพลังงาน สี่ไม้เท้า อุ้ย พลังงานเหมือนคุณในตอนแรกเลยที่เราเปิดมานะคะ ในรูปแบบของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ ในรูปแบบของการที่มี passion ในการจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ มนรู้สึกว่าเป็นคนใหม่ๆ อืม พลังงานมองว่าเป็นคนใหม่ๆมากกว่านะ คือค่อนข้าง ไปในแนวทางของการที่ มี passion นะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาแล้วเป็นโอกาสที่คุณรู้สึกได้ว่าในช่วงเวลานี้แหละ โอเค เปิดใจ เปิดโอกาส มี passion มุมมองในการที่จะไปต่อใน way ที่มันแบบ โอเค แล้วก็จริงจัง แล้วก็ดีสำหรับตัวคุณนะคะ คือเรารู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ เป็นโอกาสดีๆ อ่า ที่จะเข้ามา คือคุณจะรับรู้ได้ถึงไลฟ์สไตล์ ความชอบ มันมีอะไรหลายอย่างที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ด้วยมุมมองความชอบนะคะ แล้วก็การใช้ชีวิตประจำวัน ทีนี้เนี่ยไพ่ขึ้นมามีสี่ไม้เท้านะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องราวของการมองไปถึงอนาคตความมั่นคง การ celebrate การแต่งงาน การมั่นหมาย และในเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย พลังงานขึ้นมาประมาณนี้ก็ มนมองว่าเป็นทิศทางที่ เอ่อ ให้ feeling ที่ ที่ดีนะ เป็นการต่อยอดในเรื่องราวของความมั่นคง คือเราคบคนคนนี้ หรือว่าพูดคุยสานสัมพันธ์กับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันมีแนวทางในการที่จะไปต่อ มีแนวทางจ้ะ ไม่แบบ ไม่ต้องวิตกกังวลใจไปจนเกินเหตุนะคะ คือเรารู้สึกว่า เออ คือไม่ บางคนเราคุยเราไม่เห็นอนาคตใช่เปล่า แต่คนนี้คน คุณคุยแล้วคุณจะเห็นถึงแนวทางนั้น มันจะมีการได้เคลียร์พลังงาน เขาอาจจะผ่านประสบการณ์ความทุกข์ความเศร้า ความเหงาอะไรมา หรือว่าความรู้สึกว่าเครียดกดดันในความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ ตัวคุณเองก็จะได้ปลดล็อกพลังงานอะไรตรงนี้เหมือนกันนะคะ ความหนักความหน่วงกับสถานการณ์ที่ผ่านมาได้ ending ได้จบกับปัญหา แล้วมันมีพลังงานของการที่แบบเรารู้สึกได้ถึงความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือเป็นคนที่คุณอาจจะพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นปัญหาอะไรที่มันหนักหน่วงทางความรู้สึกได้ ช่วยในการปลดล็อกซึ่งกันและกันนะคะ คือมันมองว่า เขาก็มองก็ส่อง คือทั้งคุณและเขาอาจจะกำลังประเมินหรือว่าส่องดูว่าสถานการณ์ในความสัมพันธ์นี้ล่ะ เป็นไปยังไง อยู่ในทิศทางไหน เป็นทิศทางที่โอเคไหม เป็นทิศทางที่ดีไหม สำหรับตัวเขาตัวคุณนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เรามองว่ามองไปส่องไปดูว่าเราจะเดินหน้าหรือว่าจะยังไงซ้ายขวาไปในเกียร์ไหนดีนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันขับเคลื่อนไปใน way ที่ดีที่สุดอะ ก็มีการมองการส่องอัปเดตเรื่องราวชีวิตของกันและกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ อืม มนมองว่าคนคนนี้เข้ามาแล้วก็เป็นโอกาส เป็นโอกาสทางความรัก เป็นโอกาสที่คุณเปิดใจด้วย เป็นโอกาสที่คุณรู้สึกว่ามี passion เอ่อ มีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันมี feeling ของคนที่ใช่ มี feeling ของความรู้สึกที่คุณจะอินไปด้วยได้นะคะ คือที่ผ่านมาอาจจะมี choice ตัวเลือกเข้ามาก็จริง แต่เรายังไม่อินน่ะ ยังอยู่ใน way ของแบบ โอ๊ย ไม่อินกับอะไรตรงนี้ คือยังไม่พร้อมที่จะแบบ โอ๊ย มีพลังงานแล้วไปทุ่มเทใส่แรงกายแรงใจกับตรงนี้เนาะ บางทีถ้าความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วแบบ โอเค คนคนนี้เหมาะสม คุณสมบัติได้ก็ดูเป็นคนโอเคนะ แต่ตัวคุณไม่ได้อินอะไรกับเขาเลยอะ มันก็มองว่าความสัมพันธ์มันก็ไปต่อได้ยาก หมายความว่าเราไม่ได้มีแรงที่อยากจะขับเคลื่อนไปในความสัมพันธ์ หรือมองว่าเขาเป็นโอกาสที่เราต้องรักษาไว้แบบเนี้ยค่ะ เออ มันก็ต้องมีความรู้สึกด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนาะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่าใช่จริงๆอะ เป็นความรู้สึกพลังงานของ emotion เข้ามาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องด้วยนะคะ เป็นโอกาสทางความรักที่เราเริ่มที่จะเห็นแนวทางของความมั่นคงหรือการต่อยอดที่แบบมี passion ต่อกัน ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคนคนนี้นะคะ เขามีความรู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำค่ะ ถึงตัดสินใจในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ไพ่ขึ้นพลังงานอัศวินถือเหรียญ มีพลังงานแปดถ้วยนะคะ มีพลังงานเด็กถือเหรียญ มีพลังงานแปดดาบนะ แล้วก็มีพลังงานหนึ่งถ้วยนะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยาก support ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยมนว่ามันเหมือนกับการที่ก้าวข้ามผ่านกำแพงของความรู้สึกมา หรือตัวเขาเองอาจจะมากระเทาะกำแพงความรู้สึกในตัวของคุณนะ แบบว่าตัวคุณน่าจะมีเกณฑ์หรือว่ามีสถานการณ์อะไรที่มันเป็นแบบเกณฑ์ในการคัดเข้าอะ คัดคนเข้า คัดคนออกแบบเนี้ย คือเรารู้สึกว่าคุณมีกำแพงในความรู้สึก แล้วเขาก็อยากที่จะเข้ามาจริงๆในการที่จะได้เริ่มต้น ได้เรียนรู้ในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ อืม มนมองว่าเขาอะคิดว่าคุณเป็นโอกาสที่แบบต้อง ต้องคว้าไว้อะ เออ เป็นโอกาสที่อยากเริ่มต้น อยากเรียนรู้จริงๆ อยากให้คุณเปิดใจจริงๆ แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนหนึ่งอะที่มนคิดว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่เริ่มต้นกับคนได้ยากเหมือนกัน ทีเนี้ยถ้าเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นกับคุณแล้ว มนว่าเขาก็เลยอยากที่จะ keep ตรงนี้ไว้นะคะ เออ เป็นเหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเขาเพิ่งเดินออกมาจากสถานการณ์ที่มัน มันแบบ toxic มันไม่โอเค คือไม่ได้หมายความว่าเขารีบที่จะมานะ แต่มนรู้สึกว่าเขาอาจจะเคยผ่านสถานการณ์นั้นแล้ว เขาอาจจะเปิดใจให้ใครได้ยาก แต่พอมาเจอคุณเนี่ยอยากที่จะเรียนรู้ อยากที่จะ support อยากที่จะมีการเริ่มต้นความรู้สึกที่ดีนะคะ มนว่าเขาก็เลยตัดสินใจในการที่จะเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่านะคะ ถ้าสำหรับคนคนนี้เนี่ย เวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ย มนอยากรู้ว่าตัวคุณน่ะรู้สึกยังไง หรือว่าประทับใจอะไรในตัวคนนี้ มีอะไรที่คุณชอบเขาบ้างนะคะ มาดูซิ อัศวินถือดาบ แปดเหรียญ The Hermit แล้วก็สี่ดาบนะคะ มนว่าคุณถามว่าคุณชอบอะไรในตัวเขา เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีมุม มีโลกส่วนตัวของตัวเองเนาะ แล้วเป็นคนที่โฟกัสกับเป้าหมายอย่างจริงจัง โฟกัสกับความสำเร็จ เป้าหมายในการที่เขา plan แล้วอยากจะมุ่งหน้าไปนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน คือคุณแบบนับถือจริงๆ แล้วมันก็รู้สึกว่ามันเป็นพลังงานของคนที่แบบมีการนิ่ง มีการเบรก มีการฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ดีอะ คือเป็นคนที่ดูนิ่งๆ มีโลกส่วนตัว มีมุม แล้วก็คือเป็นคนที่ดูมีความน่าสนใจ มีเป้าหมายในชีวิต แล้วก็มีแรงขับเคลื่อนในความสัมพันธ์นะคะ ที่จะไปข้างหน้า หรือทำในสิ่งที่ plan ไว้แบบไม่กลัวต่อเป้าหมายหรืออุปสรรคต่างๆ อดทนมากๆ พยายามมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคะ ทิศทางบรรยากาศภาพรวมเนาะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ บรรยากาศภาพรวมมันจะเป็นอย่างไรเอ่ย เรามาดูกันสิ นะในช่วงกรกฎาคมนะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำ เอาคำภาพรวมนะ เป็นไปในทิศทางไหนคะ ไปขึ้นพลังงาน เก้าถ้วยนะคะ แปดถ้วย จริงๆ แปดถ้วยออกมาบ่อยเหมือนกันนะ เออ มีไพ่อัศวินถือไม้เท้า เจ็ดดาบ แล้วก็ The Tower นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับคุณเหมือนกันนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแหละ เรามองว่าเอาคำมันเหมือนกับมีการที่แบบ เออ เราก็เปิดโอกาส มี passion คุยกันได้ แต่เราไม่ไว้วางใจกันนะ คือหมายความว่าเราไม่ได้ให้ใจไปอย่างเต็มร้อย เราขอดู ขอประเมินดู คือคุณแค่รู้สึกว่า เออ การที่ทุกวันนี้มีความสุขกับตัวเอง มีพลังงาน happiness เกิดขึ้นเนี่ย มีพลังงานความสุขพึงพอใจกับสิ่งที่มีณเวลานี้ดีกว่า ถ้าอะไรที่มันเป็นปัญหาคุณก็ตัดสินใจที่จะเดินออกนะคะ มนขอขยายหน่อยว่าเรื่องราวอะไรที่มันจะเกิดขึ้นแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแบบ ที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะ มนขอดูหน่อยภาพรวมกรกฎาคมอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงเหรอคะ มีไพ่สี่ดาบ มีการ healing เนาะ กระบวนการ healing พักกายพักใจ มีโอกาส มีทางเลือกเข้ามาค่ะ มีภาวะที่คุณต้องตัดสินใจอะ ให้มันเด็ดขาดชัดเจน แล้วก็มีเรื่องของการ healing จริงๆนี่ อืม มนว่านะ บรรยากาศภาพรวมที่ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงก็คือคุณจะได้ healing ความรู้สึกของตัวเองอย่างจริงจังเลย ในช่วงเวลานี้ยังไม่ได้เห็นว่าแบบ โอ้ commitment อะไร อ่า ยังไม่เห็นว่ามีการลงเอยอะไรกันขนาดนั้น แต่เห็นว่าเป็นการที่จะได้ sharing ความรู้สึกแล้วมา healing แล้วมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกภายในครั้งใหญ่อะ ได้เบรก ได้ฟื้นฟูความรู้สึกจริงๆนะคะ แล้วก็มันมีโอกาสจังหวะที่ต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง คือมีโอกาสทางเลือกเข้ามานะ มนขอดูหน่อยว่าไพ่อยากบอกหรือแนะนำอะไรกับคุณบ้างคะ ไพ่ขึ้นพลังงานมี สิบ ไม้เท้าด้วย ห้า ถ้วยนะคะ มีพลังงาน เจ็ด ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน หก ถ้วย แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือเหรียญนะคะ มนมองว่าก็เป็นพลังงานของการที่เรา support ความรู้สึกได้เท่าที่เราไหวนะ เรารู้สึกว่าตัวคุณในเวลาเนี้ยอย่าไปจมกับอดีตจนเกินไป หรือความรู้สึกที่แบบ มนรู้สึกว่าเพราะบางสิ่งบางอย่างมันเปลี่ยนแปลง เพราะความรู้สึกเศร้าทุกข์อะไรของเรานะที่เราต้อง healing อะ ถ้าเกิดคุณเคลียร์พลังงานอะไรตรงเนี้ย แล้วคุณแบบมีจุดโฟกัสกับเป้าหมายมุ่งหน้าไปนะคะ ต่อให้มันมีความ challenge หรือท้าทายแค่ไหน คุณก็มีโอกาสที่จะ success นะคะ คือมันมีโอกาสอะไรที่จะวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายเลย รวมถึงโอกาสใหม่ๆด้วย มนว่าในเวลานี้อยากให้คุณละทิ้งกับสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วในอดีต เออ โฟกัสกับปัจจุบัน แล้วก็แบบมุ่งมั่นตั้งใจ อย่าไปเครียดหรือว่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ในเวลานี้นะ เพราะเห็นว่าคุณน่าจะมีความเครียดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาหรือราศีอะไรบ้างนะคะ ที่จะมาเกี่ยวเนื่องกับคุณในช่วงกรกฎาคมนี้ ชาวราศีมีน ธาตุน้ำนะเนี่ย สิงห์นะคะ กุม ราศีเมษค่ะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ